อันนี้ก็ นะครับทำใหม่เยอะนะครับ สวย นะครับปกติตรงนี้จะไม่มีบันไดไม้นะครับ เป็นทางเดินขึ้น ตอนนี้ทำเป็นบันไดใหม่สวยงามแล้วครับ อากาศดีครับ อากาศเย็นสบายดีครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นนะครับนมัสการรอยพุทธบาทพวงนะครับ เขาคิชฌกูฏนะครับ ถ้ามีศรัทธานะครับ ถึงจะเดินไม่ไหวนะครับ ก็มีกำลังทรัพย์ก็สามารถขึ้นได้ครับ ก็จ้างคนแบกหามขึ้น พอได้หายใจ แรกๆครับ เริ่มเริ่มหายใจแรงนิดนึง ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน หนองสนม ตำบลแสลง อำเภอ เมืองจันทบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมเซลฟี่นะครับ รูปของน้ำตก อุทยานแห่งชาตินะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นจุดของ จุดเช็คอินนะครับ ถ่ายรูปของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับ นะครับ นะครับ check in point นะครับ ฟ้าปิดนะครับ ปิดตะวันนะครับ ลมเย็นดีครับ ไปเรื่อยๆครับ ให้ตั้งกำลังด้วยศรัทธานะครับเวลาขึ้นมาครับ ไม่รู้จะทำอะไรก็ให้ภาวนาพุทโธไปในใจนะครับ มาด้วยความเคารพก็กลับไปด้วยความสำเร็จนะครับ ฝนตกเมื่อคืนครับ ถามทหารว่าฝนตกเมื่อคืนครับ แฉะ ดินจะแฉะๆต้องหลบเอานิดนึงไม่งั้นจะลื่น ตัวน้อยเหนื่อยไหมตัวน้อย เก่งจังเลย <laughs>
ไอรินขา ไอรินขาเล่นดินเหรอคะ
ให้ตัวน้อยขึ้นกับแม่แล้วนะ ทางก็จะแฉะนิด
อ่าครอบครัวเนาะ บุญมาหนึ่งร้อยบาท มาจากจังหวัดอะไรจ้ะ
ไปเรื่อยๆครับ
กทมเนาะ มากี่ครั้งแล้ว ทำเป็นมาเลยเนาะอายุโนสุขสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วจ้ะ สร้างไปแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะนะเขาเขียนที่กรอบสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย คืออุปกรณ์การแพทย์ซึ่งถูกของในการรักษาเพราะมีสิ่งอย่างเดียวมันรักษาไม่ได้นะมันต้องมีอุปกรณ์การแพทย์อย่างเช่นเครื่องวัดความดันเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องปั๊มหัวใจคอมพิวเตอร์เป็นต้นจ้ะนะร่วมด้วยช่วยกันเนาะเป็นบุญใหญ่ๆหรือคุณโยมท่านไหนเดินทางมาถึงเนินพระเมตตาน้ำหมดดันเนินมาทีเดียวโอ้โหมีอยู่ขวดเดียวด้วยเธอกระดกไปจะหมดเลยเอ๊ะไหนอีก หกร้อยสิบเมตรกว่าจะถึงรอยพระพุทธบาททำยังไงดีน้ำหมดแวะเติมน้ำจ้าเติมน้ำตรงนี้นะแวะเติมน้ำได้เลย
ไปเรื่อยๆลูก ชี้ขยะทิ้งให้ดี
ตรงไปอนุโมทนามาทางนี้ได้เลยนะจ๊ะ
เก็บขยะทิ้งให้ดีลูก
เขียนเสร็จแล้วเนาะ
อืมเปรี้ยว
สาธุ
<laughs> เปรี้ยวปิดเลย
มาจากจังหวัดอะไรนี่ เดี๋ยวสองท่านนี้ โอ้โหมาไกลนะจ๊ะมาไกลเนาะมากี่ครั้งแล้วเอ่ยเพิ่งมาเนาะ
ไปคุณวิมลรักไหวไหม
คุณโยมเกรียง
ตรงนั้นทำใหม่หมดเลยพอง
เกรียงไกรนะจ๊ะแสนแสนดี
พอง ตรงนู้นทำใหม่หมดเลย
ปราณี
ตีเป็น เป็นบันไดไม้อะ
นาม นามลีลาหนึ่งร้อยบาท
จี๊ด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 
นะจ๊ะ แยกเขียนชื่อได้เลยจ้าร่วมบุญตั้งจิตส่งโรงพยาบาลและอุปกรณ์การแพทย์ด้วยเด้
สะพายข้างหน้าดิลูก เออสะพายข้างหน้าดิ
อ อายุวันโนสุขังพลังจ้านะ
ที่เสือ
สาธุสาธุนั่งเก้าอี้ได้เลยนะจ๊ะและเขียนชื่อเนาะ
พอง พิมพ์เดียวกับที่บ้านเลย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการก่อสร้างนั้นสร้างไปแล้วเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะจะมาภาพมาญาติพี่น้อง
นี่ก็เป็นลูกหาบนะครับที่แบกของขึ้นด้านบนนะครับ
ให้พบแต่ความสุขความเจริญกันจ้ะเนาะเพราะบุญนั้นเป็นชื่อของความเต็มเป็นชื่อของมงคลเหตุที่ทำให้เกิดมงคลกับครอบครัว
ตรงนี้เดินทุกวันนะครับแข็งแรง
ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นพบแต่ความสุขความเจริญกันเนาะคิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สมความมุ่งมั่นและปรารถนานะถ้าสิ่งนั้นประพฤติไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอจงสำเร็จทุกทุกท่านนะสมความมุ่งมั่นและปรารถนาเถิด นะมาจุดที่ได้เลยตรงนี้ที่ทางออกบอกทำบุญในยามเย็นจ้าวันนี้เย็นวันที่
จุดปฐมพยาบาลเนินพระเมตตานะครับเนินพระเมตตา
หก วันที่หกวันศุกร์เออ
ครับคนก็ลงเยอะเขาน่าจะขึ้นตอนเช้ากันนะครับเรามาตอนบ่าย
ในวันนี้วันศุกร์ คุณให้สุขกายสบายใจเนาะ
วันนี้
ร่วมด้วยกัน เด็กชาย วรวรการ ทิมจำลองเจริญ
ถึงตรงพ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นจุดหล่อ
และครอบครัวเป็นคุณครูไหมเนี่ย
จุดแผ่นทองที่หล่อนะครับ
อ๋อ อ๋อลายมือสวยนี่เป็นครูป่ะจะโยมเนี่ยไม่ใช่เนาะลายมือสวยจ้า มาจากจังหวัดอะไรกทมเนาะอายุวันโนสุขังพลังตรงนี้เนาะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างตึกส่งโรงพยาบาลและซื้ออุปกรณ์การแพทย์ด้วยจ้าเพื่อเตรียมพร้อมในการรักษา แบมือเฉยๆเลยจ้า อายุวันโนสุขังพลังจ้าอาโยมท่านนี้นะ คุณโยมนรงค์นะจ๊ะนรงค์วง วงอินนะจ๊ะคุณโยมนรงค์วงอินหนึ่งร้อยบาทมาจากจังหวัดอะไรนี่คุณโยม เมืองแพร่นะ มากี่ครั้งแล้วปีนี้ ครั้งแรก <laughs> เกือบโค้งสุดท้ายปลายงานกันเลยเนาะอายุวันโนสุขังพลัง นะแวะก่อนจ้าเขียนชื่อได้เลย
อืม
มาร่วม
แสดงว่าคนจีนมาเยอะลูก
ด้วยช่วยกันสร้างนะสร้างตึกสงฆ์ก็จะเสร็จแล้วนะมาเสริมบุญต่อก่อบุญเพิ่มกันได้เลยด้วยการซื้ออุปกรณ์การแพทย์
เนี่ยภาษาจีน
นั่งเก้าอี้เขียนชื่อได้เลยจ้า
ไป ไปปู่นะ
นะวันนี้วันศุกร์ที่หก นะ มีนาคม เลยครึ่งทางมาไกลพอสมควรนะเหลืออีกไม่ถึงยี่สิบวันจ้ะโดยประมาณน่าจะเหลือสัก สิบแปด สิบเก้า วันนะจ๊ะประมาณนี้เกือบจะเข้าโค้งสุดท้ายปลายงานปลายบุญกันแล้ว เกือบจะเข้าโค้งสุดท้ายปลายงานปลายบุญกันแล้วจ้ะสำหรับปีนี้เนาะเนื่องในงานเปิดนมัสการรอยพระพุทธบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ใช้เสียงนี้สนทนาและต้อนรับนักบุญทุกทุกท่านเดินทางมาถึงเนินพระเมตตาติดแบงค์แต่งบุญให้ด้วยเด้อนะเด็กที่เขาเรียนดียังขาดทุนทรัพย์เนาะในถิ่นทุรกันดารนะเป็นโครงการของพระเดชพระคุณท่านก็เขียน
เบบี้บุดดานะครับ เราผู้ประเสริฐผู้เลิศในโลกครับรอยเท้าเจ็ดเท้านะครับ
คุณโยมท่านไหนเนาะ นะจะแวะสะสมบุญกันก่อนนะก่อนขึ้นไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทด้านบนก็แวะถวายสังฆทานได้จ้า
รอยเท้าแห่งการเกิด หลวงปู่เขียนนะ
คุณโยมทานทานฟาง อ่า วิเชียน ต่อวิเชียนนะจ๊ะและครอบครัวเนาะหนึ่งร้อยบาทมาจากจังหวัดอะไรเจ้าโยม อ๋อจังหวัดพี่จังหวัดน้องของเราใกล้ๆนี่ปีนี้มากี่ครั้งแล้วเอ่ย มาทุกปี อ๋อมาทุกปี <laughs> แบมือเฉยๆนะจ๊ะอายุวันโนสุขังพลังตรงนี้นะคุณโยมเห็นป้ายไหมเนาะนั่นจากตึกส่งโรงพยาบาลเนาะ จะเสร็จแล้วจ้าเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก่อสร้างไปแล้วมาร่วมด้วยช่วยกันได้เลย อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเนาะที่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะนั่นแหละเป็นภาพเป็นสัญลักษณ์ของบุญใหญ่ๆที่คุณโยมถวายไว้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเมื่อปีที่แล้วนะจ๊ะ เรามาเสริมบุญต่อเรามาก่อบุญเพิ่มกันได้เลยนะก่อนกลับเคหสถานที่พักแวะปะพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นสิริเป็นมงคลได้เด้อฝั่งนู้นจ้ะนะหลวงพี่ของฉันรอให้พรอยู่เนาะคุณโยมท่านไหนจะถวายสังฆทานสุโขปุญญาสะอุจจโยจากการสะสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ก็แวะถวายสังฆทานบนศาลาได้เลยตามกำลังศรัทธาของเรานะ
จ้ะเป็นไรจ้ะ
นะพระอาจารย์นะหลวงพี่หลวงพ่อของฉันรอให้พรอยู่ข้างบนศาลาเนาะนะ ใช้เสียงนี้นะต้อนรับอ่า จ้า นั่นนะจ้ะส่งมาได้เลยนะเขียนเสร็จแล้วอาตมาภาพขออนุญาตเนาะอ่านฐานเอ่ยชื่อนักบุญตรงนี้นะสุขนะตอนเย็นๆเอาสู้ๆวันนี้วันศุกร์สุขกายสบายใจนะจ๊ะทำบุญรับบุญส่งกันเนาะ สาธุ คุณโยมเอาไปฟัง เอาไปฟังเนาะโยมเอาไปฟัง สาธุค่ะนะคะ ส่งใบมาได้เลยจ้า วันนภาคุณโยมวรรณภาผิวพันธ์ นะจ๊ะและครอบครัวเนาะหนึ่งร้อยบาทมาจากจังหวัดอะไร ชลบุรีเนาะอ๋อจังหวัดที่จังหวัดน้องวันนี้ชลบุรีก็มาเยอะนะจ๊ะวันนี้นะ มากันหลายคณะนะจากใต้ฟ้า มากันเยอะ อายุวันโนสุขังพลังจ้า ใจ จะได้เป็น โยมดาวดาวเมือง เมืองโคตรเหมือนจะครอบครัวเนาะโยมดาวเมืองโคตรนะและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ เลยจ้ะมาจากเมืองแดนสยามกันเลยทีเดียวเนาะ มาที่ไหนครับปีนี้คุณโยม มาเยอะเนาะ บอกแล้ว บอกไม่ต้องที่จะสอบ ค่ะสาธุสาธุค่ะเรียนเก่งๆนะคะตั้งใจเรียนนะคะ อายุวันโนสุขังพลังจา โรงซื้อไปด้วยกันนะโรงตั้งจบโรงพยาบาลแล้วยังต้องซื้ออุปกรณ์การแพทย์ด้วยนะจ๊ะที่ทำเราความทำบุญตรงนี้จะเป็นนักบุญ
คุณยายนะครับ
ที่ทางและ
มาด้วยความศรัทธานะครับ
ได้ทาน ได้เสียสนทนา
นะครับ ถึงจะอายุมากแล้วขาไม่ดีก็พยายามมานะครับ
ต้อนรับคุณทุกท่าน
นะครับ ความศรัทธานะครับ
ได้กินได้ส่งบุญด้วยนะจ๊ะ
ในพระพุทธศาสนาศรัทธาในพระพุทธเจ้านะครับ ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วมันจะมีผลการ
อยากกินนมออนไลน์ อ๋อตา ตาสู้สู้ ตาสู้สู้
สู้ หวายอันใหญ่มากครับ อันนี้คือต้นหวายนะครับ พาดผ่านไป ทำแล้วราวเป็น แนวรั้วไม้นะครับ ปกติตรงนี้จะไม่มีแนวรั้วนะครับ อันนี้ทำเสริมมาให้เป็นทางลงครับ ปีที่แล้วจะมีเฉพาะบันไดปูนนะครับ ตอนนี้มีบันไดไม้เป็นฝั่งลงให้นะครับ เพราะว่าคนมาแสวงบุญเยอะนะครับ บางทีวันที่เป็นตรงวันหยุดนะครับ ก็จะลงไม่ทัน ก็เลยทำทางเบี่ยงขึ้นมาอีกหนึ่งทางเป็นบันไดไม้ลงนะครับ ปีนี้เปลี่ยนแปลงเยอะครับนะ เปลี่ยนแปลงไปเลย เยอะ นะครับ อันนี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ปีที่แล้วไม่มีครับ ตรงนี้เป็นทางเบี่ยงลงไปนะครับ สวยงามครับ ข้างล่างนู้นมองไปมองเหมือนหมอกนะครับ ไก่ตัวน้อย ตอนนี้กำลังเดินขึ้นครับ ขึ้นเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยก็ไปได้นะครับ เห็นไหมครับ คนแก่คนเฒ่านะครับ เดินไม่ค่อยไหวก็ใช้ไม้กระเท้านะครับ พยายามเดินขึ้นมากราบมาไหว้ครับ เพราะมีความเชื่อมีความศรัทธานะครับ ตัวเล็กตัวน้อยก็ขึ้นได้นะครับ ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็ดูแลนะครับ ซ่อมนะครับ ตรงไหนที่ไม้เสียไม้พังนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เป็นทีมงานซ่อมครับ อันนี้เขาเรียกสะพานบุญนะครับ ให้คนได้เดิน
อ้วนอ้วนเดี๋ยวลื่นล้ม
มันมีจุดให้พักครับนั่งพักได้ตลอดทางครับเหนื่อยก็พักนะครับ ถ้าไม่เหนื่อยเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ การเดินแสวงบุญไม่ต้องรีบนะครับนะครับให้มาแบบสบายๆไม่เร่งรีบนะครับมาขอพร ทำใจให้สบายๆถือว่ามาพักผ่อนด้วยนะครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ อันนี้คณะลูกหาบนะครับ ที่เขาวิ่งขึ้นของ แข็งแรงมากครับ เดินบุญเดินง่ายๆเดินสบายๆนะครับมีสติ นะครับ เราขึ้นมาเพราะศรัทธาในคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะนั้นเราไม่ต้องรีบนะครับ ด้านล่างนะครับ มองไม่เห็นตัวเมืองครับเป็นเหมือนหมอกลงนะครับนะครับ นะครับ บรรยากาศตอนนี้ฟ้าปิดตะวันไปแล้วนะครับมองไม่เห็นดวงตะวันนะครับนะครับนี่ครับ อากาศดีมากครับวันนี้ครับ วันศุกร์ที่หกนะครับนะครับวันศุกร์ที่หก นะครับ ตะวันนะครับสวยมากครับ เป็นธรรมชาตินะครับ พันเกี่ยวเลื้อยพี่เขาก็เจาะช่องไว้นะครับเว้นช่องให้ขึ้นมานะครับเขาไม่ตัดทิ้งนะครับ ก็ยังรักษาไว้นะครับ วันศุกร์ที่หกพรุ่งนี้วันเสาร์ที่เจ็ดนะครับตรงวันนะครับนะครับหกเจ็ดหกเจ็ด อันทางลงก็จะมีระฆังให้เคาะนะครับ เวลาเคาะก็บอกหมดเคาะหมดเคาะหมดเคาะนะครับ ฝรั่งก็มานะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้เขาคิชฌกูฏค่อนข้างจะเป็นสากลนะครับอาอา อารยประเทศเริ่มรู้นะครับไม่เฉพาะคนไทยนะครับ นะครับ ถือว่าเป็น ปูชนียสถานแห่งหนึ่งนะครับ นะครับ ของ ชาวพุทธนะครับเราต้องช่วยกันรักษาไว้นะครับทำนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ นะครับ รักษาประเพณีดีๆไว้ให้ลูกหลานเรานะครับ อย่าปล่อยให้สูญหายนะครับ นี่ครับจุดชมวิว สวยมากครับตรงนี้ นี่คือเมืองด้านล่างนะครับ นะครับ นะครับ ดวงตะวันคล้ายๆพระจันทร์เลยนะครับเพราะว่าเมฆบังนะครับเมื่อกี้ออกมาเหมือนดวงจันทร์เลยนะครับ ฟ้าปิดครับ ตอนนี้อากาศดีมากนะครับ อากาศดีมากครับ location วิวนะครับ เห็นยอดเขาเมฆเมฆนะครับ สวยงามครับนะครับ รู้สึกผ่อนคลายนะครับ <coughs> อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะครับ นะครับ เราขึ้นไปตรงนี้เดี๋ยวเราก็เจอเจอรอยเสือใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้รอยเสือใหญ่นะครับ ขอบารมี พญาเสือนะครับ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือตรงหินตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นรอยเป็นรอยหินนะ ตรงนี้ครับ เป็นรอยเสือใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ ที่สูบน้ำขึ้นมาใช้จากอ่างเก็บน้ำนะครับ สูบน้ำขึ้นมาให้ใช้ ทางขึ้นพระบาทประตูสวรรค์ เดี๋ยวเราจะไปที่รอยเสือใหญ่นะครับ
สิริจะพาไปนะคะรอยเสือใหญ่ค่ะ
เราจะเข้าไปไหว้นะครับ รอยเสือใหญ่
ตามมานะคะไปค่ะอ๋อ โอเคค่ะตามมานะคะ อ่ะทีนี้ค่ะ เขาก็ถ่ายวิดีโอเหมือนกันนะคะข้างหลังอ่ะคุณนี้จะ action ไปในวิดีโอได้เลยค่ะ ค่ะ
ขอโทษครับ
ทำเลยเลยค่ะ ค่ะทำอะไรก็ทำไปค่ะซ้ายขวาหน้า
นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่รอยเสือใหญ่นะครับ
ไม่ต้องถอดรองเท้าจะใส่เข้าไปเลย
ตรงนี้เราก็มาถึงรอยเสือใหญ่นะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ นะครับ บอกว่าถ้ารอยเท้าที่สามารถเหยียบลงไปในหินได้ต้องเป็นผู้มีบารมี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเสือก็จะต้องเป็นพญาเสือนะครับ อันนี้คนปีขานนะครับ เราก็จะขอพรกันนะครับ